ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ก่อนที่จะเข้าสู่ยุคเก้าอย่างเป็นทางการในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก่อนที่ท่านอาจารย์จะใช้การตรวจฮวงจุ้ยแบบออนไลน์ ท่านอาจารย์ก็เริ่มวางแผนการรับมือใช้วิชายุคเก้าให้กับลูกศิษย์ที่เชิญท่านอาจารย์ตรวจฮวงจุ้ยตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแล้ว ซึ่งทีมงานได้เก็บภาพการวิเคราะห์ฮวงจุ้ยไว้หลายตอนที่ยังไม่ได้นำมาเผยแพร่ ดังนั้นจึงได้นำกลับมาให้ชมกันเป็นวิทยาทาน
ไม่ควักเดี๋ยวมันบ่น <laughs> เลี้ยงปลาที่ไหน
ครับ
มีเลี้ยงปลาที่ไหน
ปลาไม่ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ เคยเลี้ยงปลากัดสีดำแล้วมันกระโดดลงมาตายก็ไม่ได้เลี้ยง มันฆ่าตัวตาย
ไม่ล่ะ มันทนไม่ได้ เห็นหน้ากันทุกวัน ตกลงนี่ เอ็น อี เอส ดับเบิลยู นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มี
ตั้งโคมในสี่ ตั้งต้นไม้ในเก้า ชามรับทรัพย์ใน เจ็ดจุดสาม ผลไม้ห้าธาตุในหกหนึ่ง เลี้ยงปลาสี่ตัวในหก ปลาดำ ถ้าจะโดดก็อย่างมากตัวเดียว
ครับ ต้น
คู่ลู่ในหนึ่ง เบญจพูดสี่ชั้น ปรับแปดมงคล เสือ
ครับ
กิเลนกินทอง เอส ดับเบิลยู สอง มังกรเป็กที่หนึ่ง เปลี่ยนแนวนอน หัวสีฟ้าดิน
ตรงนี้ใช่ไหม
ได้ป่ะ
มันจะเหลือพื้นที่อยู่หน่อยนึง
เนี่ย ขวางนี่เลย เอาตังค์ป่ะ
เอาตามนั้นค่ะ
นอนขวาง กระจกหกเจ็ดแปด โต๊ะอาหารไปเจ็ดรับทรัพย์ คุยโต เอส หนึ่ง ดอกไม้ห้าธาตุหกเจ็ดแปด นาฬิกาขอบไม้ ที่งู หัวเหลียว มันเซฟอ่ะ
มีตัวเลขค่ะอาจารย์
เซฟใช่ไหม
ตู้เล็ก
อืม
เป็นกล่อง
เซฟขยับตามมาหก
ครับ
แต่หันหน้าหาประตูสวรรค์ ถังหินฟืน อาถรรพ์หนึ่งอาถรรพ์เจ็ด
ครับ
ติดยา
ครับ
ถ้าหาได้ทำเสือเหลียว
เสือเหลียวเลยนะครับ
ตั้งหลังประตูฝั่งเสือ
ครับ ติดตั้งไม่ได้
น้ำหนึ่งสี่เจ็ด ตั้งน้ำเก้า
น้ำเก้านี่ทิศโหลสูใช่ไหมคะอาจารย์
ย้ายทุกปี
อ๋อตามดาว
น้ำดาวดาวดาวเก้าปีนะครับ
น้ำดาวเก้าปี
คู่กับก้อนทอง
ครับ
ต้องคู่เสมอน้ำเก้า
ก้อนทองสามก้อน
แต่ปีนี้ ปีนี้น้ำเก้ามันจะตรงน้ำหนึ่งพอดีก็เอาก้อนทองมาวางแทนนะครับ
ใช่
บวกไปนะครับ
ปีหน้าอยู่ที่ ปีหน้าอยู่ที่ เอส ดับเบิลยู
ครับ
ห้องทำงานเป็นของเราเองป่ะ
ไม่ค่ะเป็นออฟฟิศรวมค่ะ
พื้นที่เปิด
พื้นที่ซอยย่อยแบบออฟฟิศ
แล้วปกติห้องนี้นั่งทำงานยังไง
ห้องนี้ห้องทำงานที่นี่นั่งที่นี่ค่ะ
เป็นโต๊ะอาหารครับ
มันไม่ได้แล้วตั้งเตียงแล้วอะ ย้ายโต๊ะอาหารดีกว่า
ครับ
โต๊ะอาหารไปที่ ดับเบิลยู
แล้ว
ก็ท่านใจกำหนดแล้วไปที่เจ็ด
ใช่ครับ
นั่นแหละ ใช้เป็นโต๊ะทำงานด้วย
โอเคครับ
โอเค
นั่งรับทรัพย์
ครับ
นั่งได้จนถึง โอ้ แล้วมันมีที่ไหมวะเนี่ย ไม่มีที่อ่ะ
นี่ปีต่อปีอะครับ
ว่านั่งได้จนถึงตรุษจีน ข้ามตรุษจีน พอวันตรุษจีนปั๊บต้องเปลี่ยนมาอยู่ที่ เอ็น อี
เอ็น อี เอ็น อี ประมาณ
หน้าฉากนี่เลย
นี่ฮะหน้าฉากเนี่ยครับ เอ็น อี สาม ตรงเลข เอ็น อี สาม
อืม รับทรัพย์เหมือนกัน
ครับ
เอ็น อี สาม วางกล้วยเข้าไปลูก
กล้วย
อืม เอากล้วยจริงนะ
กล้วยนี่ทานได้ใช่ไหมครับ
กล้วยทานได้ เอามาตะ นาฬิกาติดในงู คูลเลอร์ติดในงู
ใช่ครับนาฬิกา
ในการขอบไม้ใช่ไหม
อืม
คุณเลิศน้ำเป็นงูเหมือนกัน
ให้มันมีก๊อกอ่ะ
ครับ
นี่นี่ห้องนี่สีเราทาใช่ป่ะ
สีทาใหม่
สีเราทาใช่ไหม
ตอน ใช่ค่ะ
ทามานานแค่ไหนแล้ว
สี่ปีแล้วค่ะที่ทาปีแล้ว
สี่ปีแล้ว ถ้าจะเปลี่ยนสีเมื่อไหร่เปลี่ยน สีรวย
เปลี่ยนเลยก็ได้ ออกฟ้าฟ้าเหรอคะ
ฟ้า
ครับผม
อ่อนๆฟ้าอ่อนๆอ่อนๆเนี่ยแบบอ่อน
ก็อ่อน
ทั้งห้องเลยใช่ไหมคะ
อืม หรือไม่ก็เฉพาะเนี่ยตรงเนี้ย ทางนู้นไม่ต้อง อ่อนเลยนะ
ๆพอแบบ
อ่อนมาก
มากๆโทนโทนตรงนี้ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ประตูสวรรค์มาทั้งโซน
อืม อืม อ่อนๆ เวลามันเปลี่ยนแล้ว หลายคนเข้าเดี๋ยวสีมันกลายเป็น
ก็ดำก็ได้ เล่นโทนสีฟ้า
ต้องผสมถังเดียวอะ แล้วทาไม่งั้นต่างคนต่างผสมพอออกมานี่
เป็นสี โทนสีเลย
เต่ามังกรเมาส์มอย อะไรวะ
พวกเธอนี่แหละ
สาม สามตัว
ครับ
ไหนไหนบ้างครับ
ทิศไหนคะอาจารย์
ฮะ
ทิศไหนคะอาจารย์เต่ามังกร
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
ที่ที่ให้ไป
สี่หนึ่งเก้า สามตัว
ที่แรกนะ
ครั้งที่แล้วให้สี่ตัว
สาม
โอเคลดลงเหลือสามตัว
แล้วก็อยู่ในสี่หนึ่งเก้าแต่นี่ไอ้สามนะครับ ไอ้ซุปซิปนี่คือให้สี่หรือหนึ่งตัว
ซุบซิบมันห้า
คือให้คือ
เมาส์มอยมันสาม
งั้นก็แสดงว่าให้หันเข้าหา
เมามอยสาม ต้องบอกเต่ามังกร
เต่าเมามอย
เต่ามังกรหนึ่งตัวติดหนึ่งตัว
อ่า โอเคเข้าใจผิดโอเค
รวยจนคน
ตอนนั้นไม่ใช่
รวยจนคนอื่นต้องซุบซิบอิจฉา
โอเค
อื
เรียกว่าเต่าซุบซิบแล้ว
หยุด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 
อาจารย์
กันไม่ใช่เต่าเมาส์แตก
หันหน้าเข้าไทจีนะครับ
ไม่ใช่นี่เต่ามังกร
มันซุบซิบไง เต่ามังกร
ไอ้ไอ้เต่าซุบซิบนั่น
ซุบซิบคือห้า
เราเริ่มที่ไปทิศเหนือห้า
นั่นห้าตัว
ตัว
ตัว
เออนั้นห้าตัว
แต่นั้นอยู่ใน
อันนี้อยู่ทิศเหนือ
อยู่ในทิศทิศเดียวใช่ไหมครับ
เออ
ทิศเดียวห้าตัวทิศเหนือ สรุปว่าที่ท่านอาจารย์รอบที่แล้วที่ไปตั้งบน
หมอมอยเนี่ยเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวแต่ละทิศ
ตัวเดียว
แต่อยู่ในสี่ในหนึ่งในเก้าทิศละตัว
เออ ทิศละหนึ่งตัว
โอเค
ตัวในสามทิศ
ดีนะ
อืม
แต่ชู
ไม่งั้นห้องนี้เสียงดังมาก
เปลี่ยนแล้วนี่แค่นี้
กระติกน้ำครับ
คน ลงจน
กาน้ำ
ครับ
โอเคมากเลยค่ะ
อายุไปประธาน วันงูเวลางู
ประตูสวรรค์ไม่ต้องปรับอะไรใช่ไหมคะ
หืม
ประตูสวรรค์หนูไม่ต้องปรับอะไร
อ่ะใส่น้ำไฟให้เขาแล้วกัน
ไม่น่าเลย
ถามทีเดียวเลยโดน
ใช่
เพิ่มกระติกอีกตัวหนึ่ง เขาต้องใช้หลายตัวเพราะว่าเขาไม่มีเตาไง
ครับ
เอาใบเล็กๆอ่ะเอาแค่เป็นเคล็ด เอ่อหมอไปประทาน เวลาแพะ วันเวลาแพะ หกพิฆาตไปประทาน วันตัวเวลาลม ตั้งต้นไม้ประจำตัว เช็คเอาแล้วกันในเอ็นอ่ะเขามีนั่นไหม ไม่ต้องต้นไม้ประจำตัว
น้ำเป้า
ถ้าถ้ามี ถ้ามีไอ้ ไผ่กวนอิมอยู่แล้ว
อ๋อหมูช่างนะ
อืม มีอยู่แล้วเนี่ย
มีอยู่แล้วค่ะ
ประสานยัง
ประสานหนึ่งสี่แล้วค่ะ
มันประสานไม่ติด
มันเห็นไหม
มันถึงเหรอ
มันถึงเหรอ
ประสานไม่ติดครับเพราะว่ามันโดนบล็อก
N กับ W อ่ะ
มันโดนพ่อ
ประสานไม่ถึง
มันโดนบล็อกอยู่มันประสานไม่ได้ครับ
อืม
ยกเว้นต้องดึงขึ้นมาเพราะมันในพื้นที่ไทจีครับ
ให้มีต้นไม้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับ
เพชรเหมือนช่าง
ไม่เกี่ยวกับเหวินช่างนะถ้ามีก็แล้วไป ให้มีสองตำแหน่ง มีที่ N กับ เอ็น อี
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวมาเพิ่ม N ตรงนี้อีกที ให้มันเห็นกัน
อ่ะใน ในตำแหน่งเดิมอ่ะกำหนดใหม่นอนสี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ฮูลูสด ลองด้วยห้าคูณสาม วางไว้ใต้เตียง
ใต้เตียง
อืม แล้วตรงนี้ คู่รูดสด
เอ็น อี
ประจัน ประจันประตู
อีกหนึ่งชุดประจำประตู
อืม ชุดนี้ต้องดอกไม้แดง แดงม่วง
ครับ เอส อี
ในสี่ หนึ่งรีบตั้งถัง สองรีบตั้งน้ำกับทองในเก้า อืมเอาไปปราบเจ้านาย
เจ้านายนี้ได้ทุกระดับเลยใช่ไหมคะ
ได้หมด
มีหลายคนมากเลยช่วงนี้ พอเจองานยากแบบว่ายังไม่เคยมีใครมาทำมาก่อนเนี่ยค่ะ
อืม
ก็โดนโดน
ก็ต้องคิดเป็นบวก
ก็นึก
งานไม่มีใครทำมาก่อน ถ้าเราทำได้สำเร็จเราก็เป็นผู้นำ เหมือนขึ้นเอเวอเรสต์
มันไม่มีใครให้ปรึกษาเลยค่ะอาจารย์ทุกคนก็จะแบบไม่รู้ทำยังไงค่ะ
<laughs> ให้กูเป็นที่ปรึกษา <laughs> อ่านออกไหม
อแอนะคะอาจารย์อแอออาเมตตาพุทโธ
อืม อ้าว ท่องเสร็จกลืนน้ำลาย โธ่นี่ชุดใหญ่แล้วเนี่ย โอเค
ค่ะ